อันนี้คือ coupling ไป DC แล้วนะไฟตรงดูรูปแบบสัญญาณนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าดูอีกดีนะครับ จากตรงนี้นะครับขึ้นไป3ช่องนิดนึง ก็เท่ากับ300โวลต์กว่าๆก็คือ311โวลต์ประมาณนั้นนะครับอันนี้คือ ลองดูดีนะครับเดี๋ยวผมจะแช่ไว้ เห็นไหมครับลองนับดูนะครับ จากตรงนี้จิ้ม1 2 300เห็นไหมครับ กับอีก1ช่องก็ประมาณ320โวลต์ ประมาณนั้นอันนี้คือ รูปแบบของ DC กับ AC นะผมอยากให้เห็นตัวอย่างว่ามันเป็นแบบนี้ จากนั้นเราไปดูซิว่าไฟ300ไฟ ไอ้ยา สวัสดีครับ จากที่เราได้เห็นที่ต้นคลิปนะครับว่าสาเหตุที่เกิดจากการช็อตแบบรุนแรงนะครับ ก็เกิดจากความ ไม่ระมัดระวังนะครับซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับนะต้องระมัดระวังมากกว่านี้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือ การช็อตแบบรุนแรงที่เกิดจาก กราวของไฟ 300 DC นะครับ ไปแตะเข้ากับ ไฟ 220 AC ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเส้นลายหรือนิวตันแต่ว่ามันเกิดการช็อตเกิดขึ้นนะครับ ฟิวส์กระเด็นหายหาซากไม่เจอนะครับแน่นอนครับช็อตรุนแรงขนาดนั้น คราวนี้ เราก็มาดูนะครับว่าเราจะสามารถที่จะแก้ไขเจ้าบอร์ดตัวนี้ให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมหรือไม่นะครับนะผมก็ได้ทำความสะอาดบอร์ดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ถอดขาฟิวส์ออกนะครับนะ อันนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อย พอมองเห็นนะครับก็ร่องรอยก็ยังให้เห็นอยู่ เป็นเขม่าดำเต็มไปหมดนะครับ คราวนี้ครับเบื้องต้นเราจะเริ่มเช็คยังไงนะครับสำหรับมือใหม่ นะครับผู้ที่อยากจะซ่อมบอร์ดเบื้องต้น มาดูกันนะครับว่าเราจะเริ่มต้นตรงไหนก่อนนะเริ่มแรกเลย นะครับ เราก็วัดที่หัวปลั๊กนะครับ วัดที่หัวปลั๊ก ด้วย นะครับ มัลติมิเตอร์แบบเข็ม นะวันนี้จะเน้นใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับนะก็ตั้ง R คูณ 1แล้วค่อมลงไป นะครับค่อมลงไปที่หัวปลั๊ก ถ้าเข็มไม่ขึ้น นั่นแสดงว่าไม่มีอะไรช็อตแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เราไม่ได้ต่อฟิวส์ถูกไหมครับฟิวส์อยู่ตำแหน่งนี้ นี่คือ line นี่คือ neutral นี่คือฟิวส์ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาวัดที่ line printer ตรงตำแหน่งของคอย เห็นไหมครับตำแหน่งนี้ซึ่ง220เนี่ยมันจะต้องผ่านตรงนี้ นะครับเข้าคอยคู่แล้วออกแล้วก็ไปเข้าที่ขาไดโอดนะครับที่มีรูปสัญลักษณ์เป็น ไฟสลับหรือตัวหนอน นะครับ220จะเข้าที่จุดนี้เพราะฉะนั้นเราก็วัดตรงนี้นะครับ ถ้ามีอะไรมันช็อต นะครับอยู่ในวงจรเนี่ย เข็มมันก็จะตีขึ้น สุดสเกลถูกไหมครับ แต่ เราวัดเนี่ย มันไม่ขึ้น นะครับเราก็เลยมั่นใจแล้วก็คิดว่าไม่มีอะไรช็อตแน่นอนก็ใส่ฟิวส์กลับเข้าไป นะครับค่าเดิมนั่นคือ 3.15 แอมป์ ปรากฏว่าฟิวส์ก็ยังขาดอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่แน่นอนชัวร์ๆเนี่ย ก็คือต้องเอาหลอดไฟนะครับหลอดไฟ100 วัตต์ ต่อคอมแทนฟิวส์ก็คือตำแหน่งนี้ นะครับก็คือต่ออนุกรมกับวงจรนะครับนะฮะก็เชื่อมหลอดไฟเข้าไป แล้วลองจ่ายไฟให้กับบอร์ดดู นะครับถ้ายังมีอุปกรณ์ตัวไหนขั้นต้นในภาคจ่ายไฟช็อตเนี่ย หลอดไฟ100 วัตต์ หลอดนี้เนี่ยก็จะติดสว่างอย่างเต็มที่เราลองมาดูกันว่ามีอะไรช็อตบนบอร์ดอีกหรือไม่นะครับ เราจะบัดกรีจุดที่มัน เชื่อมได้ง่ายๆนะครับไม่จำเป็นต้องมาที่จุดนี้นะเพราะว่าพื้นที่มันน้อยอาจจะเชื่อมลำบากนะ โอเค เราก็จัดการเอาหลอดไฟเนี่ย ต่อคอมแทนฟิวส์ไว้แล้วเราลองมาเสียบปลั๊กดูนะครับว่า มีอะไรช็อตอยู่บนบอร์ดไหมนะครับถ้ามีหลอดไฟจะติดสว่างอย่างเต็มที่นะครับ เสียบปลั๊กครับ โอเค เราก็เห็นแล้วนะครับว่า หลอด100 วัตต์เนี่ยติดสว่างนะครับ นะเพราะฉะนั้นเราก็มาไล่วงจรกันครับว่ามีอะไรบนบอร์ดที่มันยังช็อตอยู่ นะครับ นะ แต่เป็นที่น่าสงสัยนะตอนที่เราวัดเนี่ยค่อมหัวปลั๊กเนี่ยหรือว่าค่อมที่ line printer ที่ขดลวดเนี่ย มันไม่ขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการช็อตมันคงไม่ได้ช็อต220 โดยตรง แต่มันน่าจะช็อตโดยผ่านอุปกรณ์ภายในบอร์ดนะครับซึ่งตัวที่เราสงสัยมากที่สุดก็คือเจ้าไดโอด bridge นะครับ ในคลิปนี้ผมจะไม่บอกวิธีการวัดไดโอด bridge นะครับนะ ไดโอดเนี่ยคุณสมบัติของมันคือถ้าเวลาเราวัดเนี่ย มันจะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเจ้าไดโอด bridge ก็คือไดโอด4ตัวที่ประกอบกันเป็นวงจร bridge อยู่ในภายใน ไดโอดตัวเดียวนะครับก็คือเจ้าตัวนี้ตัวแบบนี้ นะ เราลองมาดูซิว่า จริงไหมมาไล่ดูก่อน ไฟเข้า 220 ที่จุดนี้ นะครับ ส่วนลายเนี่ยก็จะผ่านฟิวส์แล้วไปเข้าขดลวดข้างหนึ่ง ส่วน neutral เนี่ยก็จะวิ่งไปเข้าที่ขดลวดข้างหนึ่งเลยโดยมีวงจร line printer เนี่ยกำกับอยู่ นะจากนั้นก็จะเข้าไปสู่ไดโอดเห็นไหมครับ ก่อนที่จะวัดจุดนี้ที่ไดโอดที่220 เข้าตรงนี้เช็คก่อนนะครับว่ามีไฟหรือเปล่านะครับนะถ้าไม่มีเราก็ลุยเลยครับนะ การวัดนะครับ ผมเอาแค่คร่าวๆนะเพื่อ ความรวดเร็วนะครับจะได้ไม่เสียเวลามาก เราจะไม่วัดทั้งตัวเราจะวัดแค่จุดนี้จุดที่ไฟเข้าของไดโอดนะครับที่เห็นนะจุดนี้ การวัดถ้าปกติเนี่ย เราตั้งมัลติมิเตอร์ R คูณ 1วัดคร่อมลงไปสลับ จะต้องไม่ขึ้นทั้งสองครั้งหมายถึงเข็มจะต้องไม่สวิงขึ้นทั้งสองครั้งนะครับเรามาวัดกัน ครั้งที่หนึ่ง ไม่ขึ้นนะครับครั้งที่สองสลับวัด เห็นไหมครับ ว่ามันขึ้น นะ นั่นหมายความว่ามีไดโอด1ตัวภายใน4ตัวเนี่ยช็อตอยู่ นะครับแต่ช็อตแบบไม่เต็มที่นะถ้าเต็มที่เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบสุดเลย คราวนี้เราลองมาวัดเปรียบเทียบดูกับตัวที่ปกตินะครับจริงๆเนี่ยผมทำคลิปนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่า Memory Card มันเจ๊งฮะ ก็เลยต้องมาทำใหม่ ไอ้บิตตัวนี้ก็เลยถูกตัดขาสั้นลงเพราะจริงๆเนี่ยผมทำคลิปเรียบร้อยไปแล้วก็เลยต้องมาทำใหม่ เป็นรอบที่2เราก็ลองมาวัดนะครับ วัดที่ขากลาง2ขาหรือขาไฟเข้า220ของตัวไดโอดบิตนะครับ จิ้มเข้าไป ไม่ขึ้น สลับวัด ไม่ขึ้น โอเคนะครับ เป็นที่แน่นอนว่า ไดโอดบิดตัวที่อยู่บนบอร์ดตัวนี้ น่าจะช็อตครับนะฮะ ที่ไดโอดตัวใดตัวหนึ่งภายในตัวมัน เดี๋ยวเรามาถอดมันออกมานะครับ แล้วลองเปลี่ยนตัวดีเข้าไป แล้วมาจ่ายไฟเข้าบอร์ดอีกครั้งหนึ่ง ดูซิว่ามันกลับมาทำงานได้เป็นปกติหรือไม่นะครับ เราก็ได้ไดโอด ตัวที่อยู่บนบอร์ดออกมาแล้วนะครับ เราลองมาวัดเทียบกันดู อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือตัวที่อยู่บนบอร์ดที่เสียนะครับ ครั้งหนึ่ง ไม่ขึ้น อีกครั้งหนึ่ง ขึ้น นะครับ ตัวที่ดี ครั้งแรก ไม่ขึ้นนะครับ สลับวัด ก็ไม่ขึ้น โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ไดโอดตัวนี้เข้าไปนะครับ แต่ว่าผมไม่ใส่ด้านบนแล้วนะ เนื่องจากว่ามันตัดขาออกไปจนสั้นจุดจู่หมดแล้วนะครับ อย่างที่บอกครับ อันนี้เป็นการทำคลิปรอบ2ผมจะบัดกรีเข้าไปตรงๆแบบนี้ ทำเพื่อสาธิตให้ดูนะครับ แต่เวลาคุณทำกันจริงๆเนี่ยคุณต้องไปใส่ด้านบนแล้วทะลุลงมานะครับนะ แบบนี้ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดี นะ เดี๋ยวผมจะบัดกรีเข้าไป แล้วอย่าลืมให้ตรงขั้วนะครับเขามีขั้วบอกอยู่ว่าขั้วไหนเป็นบวกเป็นลบ ตรงไหนเป็นไฟเข้า เอาให้ตรงนะครับ เพราะว่าบอร์ดนี้เป็นบอร์ดสองหน้าด้วยนะครับ เอาไว้ใช้สอน นักเรียนที่มาอบรมเรื่องเกี่ยวกับบอร์ดเนี่ยครับ ขั้วบวกของไดโอดบิดนะครับก็จะบากไว้บากซ้ายบากขวาก็แล้วแต่ข้างนั้นเป็นขั้วบวก ผมขอทำขานิดนึง อันนี้แค่ทำตัวอย่างให้ดูนะครับอย่าทำแบบนี้จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาปิ้นไปล้างขามันสักหน่อยหนึ่งจะได้เห็นกันชัดเจนนะครับ เราก็ทำการล้างขาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเช็คดูว่าที่เราเชื่อมหรือบัดกรีเข้าไปเนี่ย มันถูกต้องไหมนะครับเดี๋ยวผมขอเสียบปลั๊กก่อน โอเคนะครับจุดที่เราเชื่อม ถึงกันหรือไม่ นะเราตั้ง R คูณ 1แล้วมาวัดเลยนะ ขั้วบวก ขั้วบวกคือนี้ มันต้องมาที่ไหนครับมันต้องมาที่ขาบวกของ C 300นะครับ C ตัวนี้อันนี้คือขั้วบวก โอเคถึงนะครับ มันก็จะมีค่าความต้านทานนิดหน่อยเพราะว่ามันผ่าน อะไรมาครับ มันผ่าน NTC มาด้วยเห็นไหมครับตัวนี้ NTC มันผ่าน NTC มาด้วยมันก็เลยได้ค่าความต้านทาน10 โอห์ม นะเห็นไหมครับ ก็ไม่ถึงครับก็ประมาณ 5-6 โอห์มนะ ต่อไปขาไฟเข้าเอาขาลบก่อนละกันบวกแล้วก็ต้องลบเอาลบก็ต้องไปที่ลบของตัว C ถูกไหมครับ ถึงไหมเนี่ย ดูเหมือนจะไม่ค่อยถึง เดี๋ยวย้ำสักหน่อยหนึ่งนะครับ นะเวลาเราซ่อมบอร์ดเนี่ยเราต้องละเอียดหน่อยหนึ่งนะ ไม่งั้นก็จะวางยาตัวเอง วางยาซ้ำแล้วซ้ำเล่าฮะ โอเคคราวนี้น่าจะถึงอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราลองวัดดูอีกทีหนึ่ง ขั้วลบของไดโอดจะต้องถึงขั้วลบของ C คราวนี้ถึงนะครับ ซ้ำอีกทีหนึ่งบวก ลบ จากนั้นก็เป็นจุดที่ไฟ 220 นะครับ จุดแรก จะเป็น neutral หรือจะเป็นไลน์ เช็คดู อันนี้คือไลน์ อันนี้คือ neutral นะครับ อันนี้คือ neutral ถ้าวัดกับไลน์ต้องไม่ขึ้น ถูกไหมครับ อันนี้เส้นไลน์ ไลน์ผ่านหลอดไฟ เพราะฉะนั้นลองมาวัดตรงนี้ดีกว่า โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ บัดกรี นะครับไดโอดตัวใหม่เข้าไปแล้วนะ ก็ต้องขออนุญาตทำแบบนี้เพื่อความสะดวกนะครับ เพราะว่าไม่มี อะไรจะเปลี่ยนนะ ผมถอดมาจาก บอร์ดเก่าๆมาใส่นะครับ แล้วทำเป็นรอบ2ก็เลยต้องตัดขาไป คราวนี้เราก็มาเสียบปลั๊กดูครับนะฮะ ถ้าปกติ ไฟ100 วัตต์เนี่ยก็จะติดแค่แป๊บเดียวแล้วหายไปนะครับ ไฟก็จะเข้าเครื่องแล้วก็ ทำการ switching ได้ไฟออกมา เสียบนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นว่า หลอดไฟ100 วัตต์เนี่ยก็จะติด นะครับ แป๊บเดียวนะฮะติดในลักษณะแค่แป๊บเดียวแล้วก็ คราวนี้เราก็มาวัดไฟกันนะผมจะใช้มิเตอร์ปากกาเป็นตัววัดนะครับ
Already on auto mode. DC voltage. AC voltage.
ตอนนี้เราจะวัด AC นะครับ ก็คือจุดนี้
AC true value 231 volt.
โอเค 230 นะครับ เดี๋ยวนี้ไฟบ้านเราน่าจะเป็น 230 แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปวัดไฟ DC นะครับ
Capacitance measurement. Diode temperature auto mode DC voltage.
DC ก็ให้ตรงขั้วนะครับนะ บวกเป็นบวก ลบเป็นลบ ด้านนี้คือบวก ด้านนี้คือลบ
DC 314.7 volt.
โอเค ได้นะครับ จากนั้นไปไฟ DC 12 โวลต์นะครับ DC 12 โวลต์ก็คือจุดนี้
DC 12.12 volt.
โอเค ได้ครับ ต่อไป 5 โวลต์ 5 โวลต์นะ รอสักครู่ครับ
DC 5.055 volt.
โอเค เพราะฉะนั้นบอร์ดก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับนะ บอร์ดนี้เป็นบอร์ดฝึกนะสำหรับใช้ฝึกนักเรียนที่มาอบรมเรื่องพื้นฐานซ่อมบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ คราวนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็ต้องถอดหลอดไฟออกแล้วหาฟิวส์ นะครับ ขนาดกระแสก็คือ 3.15 มาใส่ ซึ่งผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ นะฟิวส์เดี๋ยวนี้เนี่ยมันตัวมันเล็กกระจิ๋วหนึ่งไม่ใช่ฟิวส์หลอดแก้วนะ เป็นฟิวส์แบบสี่เหลี่ยมนะครับ มีทั้งแบบวงกลมสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเราถอดหลอดไฟออกแล้วก็ใส่ฟิวส์เข้าไป โอเคนะครับ เดี๋ยวผมถอดปลั๊กออกก่อน ก่อนจะทำอะไรวัดไฟดูด้วยนะครับว่ามันมีไฟค้างไฟอะไรอยู่หรือเปล่า โดยเฉพาะไฟ 300 ตรงนี้ ดูด้วยนะครับ เนี่ยมันยังมีอยู่เลยเห็นไหมครับ แต่ว่าลดลงเรื่อยๆนะ ข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดวงจร switching เนี่ยมันไม่ทำงาน ไฟ 300 ตรงนี้ยังคงอยู่นะครับ ไม่หนีหายไปไหน มันจะอยู่อย่างนั้น ถ้าเราเอามือไปจับเนี่ยไฟดูดแน่นอนครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะคลายประจุมันออกก่อน โดยใช้หลอดไฟนี่แหละ แตะเข้าไปที่ขั้วบวกขั้วลบของ C เพื่อทำการคลายประจุ หรือไฟออกให้หมดนะครับ ลองวัดดูอีกที โอเค ไม่มีแล้วนะครับ เราก็จัดการถอดหลอดไฟออก แล้วใส่ฟิวส์แทนเข้าไปนะครับ โอเค เราใส่ฟิวส์เข้าไปแล้วนะครับ นี่คือฟิวส์ที่เราใส่ พอมองเห็นนะครับ นะฟิวส์ที่เราใส่เข้าไป 3.15 แอมป์ แล้วก็บัดกรีครับ ก็อย่าลืมตัดแข้งตัดขาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เช็คดูอีกทีหนึ่งว่าเรียบร้อย แล้วเรามาเสียบปลั๊กกัน มันจะปึ๊บปั๊บเหมือนต้นคลิปหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับ เสียบปลั๊ก โอเค บอร์ดกลับมาจ่ายไฟได้เป็นปกตินะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ คงเป็นประโยชน์ แล้วก็เตือนใจให้เราระมัดระวังได้เป็นอย่างดีนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ครับ DIY หรือผู้ที่สนใจจะซ่อมบอร์ด อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากรู้เรื่องมากกว่านี้ไม่มีพื้นฐานเลยมาอบรมกับเราได้ครับนะ เพียง 2,650 บาทนะครับ ได้หนังสือ 4 เล่ม นะ แล้วก็การฝึกเต็มที่รวมปฏิบัติเนี่ย 1 วัน พร้อมอาหารเครื่องดื่มของว่าง ทั้งวันนะครับ ก็ต้อง ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกทุกท่าน ทุกๆคนตลอดไป กราบขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายนี้ สวัสดี